ครับในส่วนของการออกกำลังกายในแต่ละท่าในแต่ละวันนะครับผมก็จะแนะนำให้การมีการยืดเหยียดก่อนนะครับหรือการวอร์มก่อนเป็นอันดับแรกนะครับโดยการใช้น้ำหนักวอร์ม ในการเล่นท่าแรกนะครับน้ำหนักเบาก่อนนะครับแต่ว่าการวอร์มก็ยังไม่พอต้องมีการยืดกล้ามเนื้อเกิดขึ้นด้วยนะครับก็เราจะมานำยืด ทั้งก่อนและหลังออกกำลังกายกันดูนะครับลองไปทำกันดูครับ ก็ท่าแรกเราจะเล่นนะครับ เราจะยืดก่อนยืดเป็นกล้ามเนื้อหัวไหล่ ค้างไว้10วินะครับ แล้วก็เปลี่ยนข้างนะครับ โอเค เปลี่ยนท่าต่อไปครับ ดึงกลับมาค้างไว้10วิเหมือนกัน แล้วก็เปลี่ยนข้าง โอเคต่อไปเป็นท่าหมุนไหล่ครับ เป็นการยืดกล้ามเนื้อหัวไหล่นะลดการบาดเจ็บครับ แล้วก็เปลี่ยนข้างประมาณ10ครั้งเปลี่ยนข้างหรือว่าหมุนกลับนั่นเอง นะครับ โอเคต่อไปหมุนแขนนะครับ10ครั้ง แล้วก็หมุนกลับนะครับ โอเคต่อไปหมุนเข่าครับนะ10ครั้งแล้วก็หมุนกลับเปลี่ยนข้างนะครับ ข้อมือข้อเท้า สะบัดค้างไว้ประมาณ10วิ แล้วก็เปลี่ยนข้างนะครับ หรือหมุน10ครั้งนั่นเอง โอเคต่อไปเป็นการยืดกล้ามเนื้อขานะครับยกขึ้นมานะครับค้างไว้10วิ เปลี่ยนข้าง โอเคดึงขึ้นข้างหน้านะครับ โน้มปลายเท้าลง ยกขึ้นหายใจออก10วินะครับ เปลี่ยนข้างเหมือนกัน โอเคต่อไปยืดขาด้านในนะครับ พร้อมกับแฮมสตริงค้าง10วิ เปลี่ยนข้าง ต่อไปขาหนีบครับ อ้าขาออกนะครับแบขาออก ศอกดันเข่าออกนะครับ เอาศอกดันเข่าออก10วิถึง15วิ โอเคต่อไปก้มลงแตะพื้นนะครับ10วิถึง15วิครับ โอเคต่อไปยืดอกขึ้นนะครับกดมือลง ดึงตัวมาข้างหน้า10วิต่อไปฉีกกล้ามเนื้อหลังครับ นะครับ10ครั้ง กล้ามเนื้ออก หัวไหล่10ครั้ง นะครับ หัวไหล่เหมือนกัน10ครั้งนะครับ เป็นการวอร์มก่อนนะครับ10ครั้งนะครับมันก็10ครั้ง คอนิดนึง มือดันกลับคอดันกลับนะครับ โอเคครับผม สำหรับบางคนนะครับที่ไม่ชอบการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับ อาจจะมองข้ามไปนะครับ จริงๆแล้วมีความสำคัญมากในการเล่น weight training นะครับ ก็อยากให้มีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อที่ดีเกิดขึ้นก่อนนะครับ จะลดการบาดเจ็บได้ดีนะครับ ทำให้เราเนี่ยมีการวอร์มที่ดี แล้วก็กล้ามเนื้อได้อุ่นเครื่องก่อนที่จะเล่นจริงนะครับ สามารถลองมาทำกันดูนะครับ